สวัสดีค่ะ ช่อง JK โน ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
เจ เค โน นำเสนอที่ดินพื้นที่เยอะนะคะ พร้อมบ้านค่ะ สามารถต่อเติม หรือทำสิ่งปลูกสร้างเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ ที่ดินกว้างๆเลยค่ะทุกท่าน สองงาน สิบ ตารางวานะคะ แปลงนี้ค่ะ เป็นที่ดินถมแล้วด้วยนะคะ ไม่ไกลจากตัวเมืองค่ะ อยู่ใกล้สวนสาธารณะ บรรยากาศดีเป็นส่วนตัวไม่วุ่นวายไม่แออัดค่ะ มีเพื่อนบ้านนะคะ ที่ดินตรงนี้นะคะ เริ่มมีเป็นพื้นที่ที่ทำเป็นโครงการบ้านจัดสรรในบริเวณใกล้เคียงเริ่มทยอยสร้างกันแล้วนะคะ เพราะว่าเป็นอยู่ในทำเลที่ดีค่ะ อยู่ใกล้ถนนมิตรภาพ สอง กิโลเมตรนะคะ อยู่ใกล้สวนสาธารณะหนองทา สี่ร้อย เมตร อยู่ใกล้ตลาดสดบ้านคำกิ้ง สอง กิโลเมตร อยู่ใกล้โรงพยาบาลค่ายประจักษ์ สิบเอ็ด กิโลเมตร อยู่ใกล้สนามบินนานาชาติอุดร สิบห้า กิโลเมตร ห่างจากเส้นรอบเมืองอุดรธานี สี่จุดห้า กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นลักษณะผังแปลงเบื้องต้นนะคะ พื้นที่ใกล้เคียงอะไรทำนองนี้นะคะ เดินทางก็สะดวกค่ะ ราคาแปลงนี้ เก้าแสนแปดหมื่น บาทค่ะทุกท่าน บ้านพร้อมที่ดิน สอง งาน สิบ ตารางวานะคะ อยู่จังหวัดอุดรธานีค่ะ อยู่ใกล้เส้นรอบเมืองเลยนะคะ สนใจนัดชมพื้นที่กันได้ค่ะ ติดต่อโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิป แนะนำให้นัดล่วงหน้าก่อนออกเดินทางนะคะ สวัสดีค่ะ